นั่น เห็นพ่อติดจักรถฟ้าวแล่นเลย <laughs> ย่านบ่ทัน ย่านบ่ทันพ่อ แต่นะตกแต่งเล็กๆน้อยๆอย่างนั้น ไปมาถึงที่แล้ว มื้อนี้ได้ลูกบอลมาพร้อม อ่านมื้อนี้ได้ลูกบอลมาพร้อม อ้าย <laughs> มื้อนี้มาแต่เว้นเลยมื้อนี้ อาเตะลูกบอลเลยลูก เตะเลยเตะเลย ยังแดดอยู่ทุกคนเลย มื้อนี้มาไวโพด ไปหาปลาไปหาปลาไป ปลาเพิ่นก็มาวิ่งอีกเนาะ ตาพาลูกมามาเล่นกะ มาวิ่งออกกำลังกายพร้อม <laughs> มานั่งเล่นก่อน ไปไปไปอย่าขึ้นไปบ่อนหันหะเออกะหลีกเนี่ยติแหละ <laughs> ไปไปไป สนามก็เป็นตะแหลนแท้ๆเป็นตะแหลนเป็นตะวิ่งแท้ได เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ เพิ่นทำสีใหม่ ไปลูกไป หาปลาไป ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ระวังรถระวังรถ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์นี่จะอันคนเพิ่นสิมาออกกำลังกายกันหลาย แล้วก็เด็กๆเพิ่นมาเล่นหลายได้ เพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะ อ้าวมายืนเบิ่ง มายืนเบิ่งพี่เล่น <laughs> ไปไปไปห่มผู้ปะ ไปบอลเล่นผู้ปะ เอาลูกบอลลูกเร็วๆ นั่นสนใจได้สนใจข้างในผู้ใด <laughs> เรียกหน่อยป๋า เรียกหน่อยเร็ว <laughs> สนใจพี่พี่เพิ่นเล่นอ้าสิเขาไปเล่นบ่ เขาไปเล่นน้ำพี่ไป อ่าเน็ตคือกันแหละ <laughs> เบิ่งแล้วก็เฮ็ดตาม พู้นเนาะบ่อนเด็กๆเล่นอยู่พู้นแต่บ่อนเด็กๆเล่นเพิ่นบ่ค่อยสนใจปานใดดอก เพิ่นมักสนใจอั่นเล่นอยู่ข้างนอกพี้ เอารอก่อนรอก่อน รอป๊าก่อนเร็ว มาข้างนอกก็ได้ผ่อนคลายหลายเติบอยู่เดะ <laughs> น้องคินก็คือสิผ่อนคลายหลายเติบ อยู่แต่ในห้องหลายก็อุดอู้ มาเบิ่งว่าเด็กๆมาเล่นกันหลายแล้วบ่ แต่ว่าช่วงประมาณสี่ห้าโมงหกโมงพู้นแหละ เด็กๆหลายบ่อนเล่นนี่ นี่เนาะสนามไทยญี่ปุ่นเนาะค่ะทุกคนเนาะ เป็นตามาเล่นมาย่างอยู่ได้วันอาทิตย์วันหยุดงานเนาะ หลายๆคนเพิ่นก็มาพักผ่อนหย่อนใจกัน สมัยแต่ก่อนมามาบ่อยอยู่เดะ แต่ว่าช่วงหนึ่งบ่ค่อยได้มา มีน้องคินเริ่มใหญ่แล้วก็สิพาน้องคินมาเรื่อยๆอยู่ดอก เพิ่นพออั่นได้แล่นเล่นรู้จักเล่นแล้วก็สิได้มาดุอยู่ดอกเนาะ มีบ่อนอั่นผู้ใหญ่ออกกำลังกายนำเนาะ อันนี้คือเป็นบ่อนผู้ใหญ่เพิ่นออกกำลังกายเนาะ ของเล่นก็หลายเดะ อยากมาเล่นฟรีเนาะแถวนี้เล่นฟรีก็ได้ ถ้ามีอยู่บ้านนิ้งนี่โอ้คือสิคักทุกคนเอ้ยอยู่ในสวนสาธารณะแบบนี้เนาะ เด็กเล่นนี่เนาะ ของเด็กเล็กเล่นนี่โอ้ถ้ามีอยู่บ้านนี่ เด็กๆแต่สิแตกวึนๆกันขนาดเลย มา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  <laughs> นี่บ่อนเด็กๆเล่น อันนี้ก็เล่นฟรีบ่ได้เสียเงินเนาะ ถ้ามีอยู่บ้าน นิ้งเล่นนี่ป๊า เด็กๆคือสิดีใจขนาดเนาะ มีให้เล่นฟรีในสวนสาธารณะแบบนี้ แต่อยู่บ้านมันบ่มีดอกทุกคนเนาะของเล่นแบบนี้ อ่ะ <laughs> อืม มีเพื่อนหลายเด้มานี่ มีบ้านพร้อมนี่เนาะบ้านเด็กๆ แต่น้องคินยังบ่จักเล่นดอกนี่นี่ เพิ่นก็มาแต่แล่นเล่นอยู่จั่งซี้แหละอ้าค่ะไปเหยียบ <laughs> ออกมาเร็วๆ ทางนี้ก็สิเป็นสนามหญ้าเนาะ สนามหญ้านั่งเล่นกัน เย็นๆไผมีสาดมีเสื่อก็เอามาปู นั่งเล่นเนาะยามแลงๆ แต่ว่านิ้งนี่คือสิบ่ได้นั่งดอก <laughs> ต้องได้แล่นวิ่งน้องคินอยู่ วิ่งตามน้องคินอยู่จั่งซี้แหละ ยังนั่งบ่ได้เนาะตอนนี้ เดี๋ยวเพิ่นใหญ่จักหน่อยก่อน ว่าสิมานั่งเล่นเย็นๆก็บ่ได้นั่งเด้นี่ วิ่งตามเพิ่นอยู่นี่แหละ พูนๆไปพู้น ทางน่ะคืออั่น สวัสดเสวยแท้ <laughs> เออเตะกับพ่อแหละเอ้า เตะไปพ่อ <laughs> นี่เนาะ ต้นไม้ก็หลายหลายในสนามนี่ ไปตานั่งเล่นนั่ง กินกันอยู่ได้บ่อนนี้เนาะซื้อส้มตำมานั่งกิน เอาเอาไปลูกไป ไปไป เออ เตะไปได้นี่ <laughs> ไปหาปลาไป โอ้ย อันคันอยู่ฮอดเพิ่นเปิดน้ำพุนี่พาน้องคินมาเบิ่งน้ำพุ ไป <laughs> ตกปลาบ่อ้ามีปลานำเด้นี่เนาะ เออเพิ่นเอาปลามาปล่อย ปลานิล เล่นกับพ่อเด้อเดี๋ยวแม่นั่งก่อน แม่นั่งพักก่อนจักหน่อย เมื่อยแล่นนั่งเลย นั่งเย็นๆก่อนค่ะทุกคน สนามหญ้าสนามไทยญี่ปุ่นเนาะทุกคนเนาะมีบอลเล่นหลายอย่างหลายแนวอยู่ได้ บอลนี้เพิ่นก็สิมีน้ำพุเนาะนี่น้ำพุ ประมาณหกโมงเพิ่นเปิดน้ำพุ พอ พอวิ่งตามลูกอยู่ <laughs> นั่งเล่นสักพักพู้นแหละทุกคนเลยจึงสิได้กลับเนาะ กลับมาตรงนี้ ตอนนี้พ่อบ้านเพิ่นไปวิ่งอยู่เนาะ ให้พ่อบ้านไปวิ่งพาน้องมาเล่น <laughs> พาน้องมาเล่นวันนี้กัน เด็กๆหลาย น้องคินยังปีนบ่เป็น คักอีหลีเนาะมีบอลเล่นแบบนี้หั้นนะ ก็สบายเลยเด็กๆ เล่นก็บ่ได้เสียเงินเนาะ อยากเล่นซ้ำ ซ้ำที่อยากเล่นพู้นแหละ ไปเลยผู้ป้าลูกบอลแหละ ทางนั้นก็มีปีน มีปีนอีก ไปไปปีนเสือกไป ให้น้องคินไปปีน <laughs> เพิ่นเห็นพี่เอาบอลไปแหละแล่นไปเอาบอลแหละ เหือแตกเลย เหือแตกเลยน้องคินก็ได้รู้จักหวงของอีกได้เพิ่นก็ได้ <laughs> เริ่มเมื่อยแล้วเริ่มเมื่อยแล้ว พี่ให้แล้วลูก เอากับพี่แล้ว พี่ให้แล้ว <laughs> ไปบาทนี่ ไปใส่ต่อ ไปเดินเอาบอลเร็วๆ เด็กๆก็เริ่มมากันหลายแหละ อืม ไป เดินไปเดินไป พ่อบ้านวิ่งฮอดไสเลยเด้ จักได้จักรอบแล้วมื้อนี้พ่อบ้านสิเอาจักรอบเด้มื้อนี้เด้ ไปไหนดี พักบ้างลูก นั่งพักก่อนนะ นั่งพักก่อนไป นั่งพักก่อนมา <laughs> เอาน้ำให้กินเต็มเปียกเสือเลย <laughs> มาพี่มาพี่ มาพี่แล้วมาพี่แล้วบกล้าขาม เห็นน่ะนะบกล้าขามมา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  นั่นไงป้าป๊ามาแล้วพุ่นป้าป๊ามาแล้วพุ่น <laughs> ป้าป๊าแลนมาแล้วพุ่นได้จักรอบเด้อพุ่นป้าป๊าพุ่น จักรอบแล้ว หาก็ได้รอบเดียว <laughs> ไป เอาคือปลาแหละลูกบอลหูไปเอาลูกบอลเร็วๆเมื่อยแล้วบ่ เมื่อยแล้วผู้ป้าป๊าแลนไว้พุ่นละผู้ อืม เอาเอาเห็นป้าป๊าแลนแล้วเอาสิไปแล้วมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ไปบ่ทันเด้อไปบ่ทันเด้อ กลับมาบอลเล่นคือเก่าเนาะ <laughs> เพราะว่ามันมันน่าเล่นอีหลีทุกคนเลยบอลนี้นะ นี่ ที่บ้านมีแบบเล่นของเล่นแบบนี้ก็คงจะดีเนาะ สะดวกสบายบ่เปื้อะบ่เปื้อนอีก เล่นกันแบบเต็มที่เลยเด็กๆก็ได้ น้องคินขอลูกขอมา ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคนเบิ่งพ่อบ้านอันวิ่งได้ประมาณ สามสี่ รอบพู้นได้พ่อบ้านมื้อนี้ <laughs> น้องคินก็เหือเต็มเลยอ้าวปิดประตูแหละ ปิดประตูแล้วบ่อยากกลับล่ะ ไปไปไป กลับกลับกลับ <laughs> <laughs> ยังเล่นม่วนอยู่ ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วเนาะค่ะทุกคนเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อน มาเบิ่งเอื้อน้องคินดู คิน ทางหลังทางหลังเออ <laughs> คลิปนี้ก็ขอตัวลาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะไว้พ้อกันใหม่เด้อจ้า